เวลา 15:02 น.เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลเอกนุชิตศรีบุญส่ง รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ขออภัยครับรองปลัดกระทรวงกลาโหมนำนายทหารชั้นผู้ใหญ่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและคณะกรรมการสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาววราภรณ์ ข้องเกี่ยวพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานกลยุทธ์และการขับเคลื่อนองค์กรบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากกาชาดในงานกาชาดประจำปี 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางจันประภาวิชิตชลชัยรองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนำนางสุมาลีศรีสุพรวานิชเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบเงินทุนฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสภากาชาดไทย นาวาอากาศเอกหญิงบุษกรอินทรวิชัยประธานชมรมพยาบาลสี่เหล่าประจำปี 2565 นำคณะผู้บริหารชมรมพยาบาลสี่เหล่าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบมูลนิธิชัยพัฒนา ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานำผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาผู้บริหารสถาบันการอาชีวศึกษาและผู้อำนวยการสถานศึกษาที่ร่วมจำหน่ายอาหารและของที่ระลึกในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายอาหารและของที่ระลึกโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย โอกาสนี้ผู้บริหารสถาบันการอาชีวศึกษาเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่